สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉัน ขิม สุชัญญาลาลี
ผมเจมส์ กฤษณพงษ์สังเนตรครับ
พวกเรานักกายภาพบำบัด กลุ่มงานวิทยาศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณเจมส์
ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการบริหารการหายใจโดยเครื่อง Triflow กันครับ
คุณผู้ชมทราบกันไหมคะว่าเครื่อง Triflow คืออะไร
Triflow เป็นเครื่องบริหารปอดชนิดควบคุมการไหลเข้าของอากาศ โดยจะเป็นการเพิ่มการไหลของอากาศขณะหายใจเข้า ช่วยให้ปอดขยายตัวได้อย่างเต็มที่ ป้องกันภาวะปอดแฟบ และหากใช้ร่วมกับการออกกำลังกาย และการหายใจอย่างถูกวิธี ก็จะสามารถช่วยลดหรือป้องกันภาวะแทรกซ้อนทางระบบหายใจได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยหลังผ่าตัด ผู้สูงอายุที่นอนติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ซึ่งเครื่อง Triflow ชนิดนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยลูกลอย สาม ลูก แต่ละลูกแสดงถึงช่องปริมาตรอากาศ สาม ช่อง ได้แก่ หกร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรต่อวินาที มีท่อหายใจและปากคาบ
หลักการใช้ Triflow โดยการให้ผู้ป่วยหายใจเข้าอย่างช้าๆ จนรู้สึกว่าหายใจเข้าลึกจนสุด ซึ่งมีลูกบอลเป็นตัวแสดงระดับความสามารถของผู้ป่วย เมื่อผู้ป่วยฝึกหายใจได้แรงพอ ลูกบอลใน Triflow จะลอยขึ้นสูงสุด และเพื่อให้ได้ปริมาตรอากาศเข้าปอดได้อย่างเต็มที่ ควรให้ผู้ป่วยหายใจเข้า จนทำให้ลูกบอลใน Triflow ลอยคงค้างได้นานที่สุดค่ะ
และประโยชน์ของตัวเครื่อง Triflow เนี่ยมันมีอะไรบ้างเหรอครับคุณขิม
ประโยชน์ในการใช้เครื่องบริหารปอดชนิด Triflow มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพิ่มปริมาตรปอด สอง เพิ่มการระบายอากาศ สาม เพิ่มการแลกเปลี่ยนก๊าซ สี่ ทำให้เกิดรูปแบบการหายใจที่ถูกต้อง ห้า เพิ่มการขยายตัวปอดมากขึ้น หก ทำให้เสมหะถูกขับออกมาได้อย่างง่าย และ เจ็ด ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นหลังผ่าตัด เช่น ปอดแฟบ ปอดอักเสบ เสมหะคั่งค้างค่ะ แล้ววิธีการใช้ล่ะคะคุณเจมส์เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ในส่วนของวิธีการใช้เครื่อง Triflow นะครับ ขั้นตอนแรกให้ผู้ป่วยลุกขึ้นนั่ง หรือไขหัวเตียงให้สูงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำได้ ก็ให้ผู้ป่วยนอนหงาย หรือนอนตะแคง จากนั้นเตรียมความพร้อม ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกอย่างช้าๆ ประมาณ สองถึงสาม รอบ จากนั้นอมปากคาบ ปิดปากให้สนิท แล้วค่อยๆดูดลูกบอลให้ลอยค้าง ค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วิ หรือเท่าที่สามารถทำได้ จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกอย่างช้าๆ โดยขณะดูดให้ตั้ง Triflow ขึ้นระดับสายตานะครับ แบบนี้ ให้ตั้ง Triflow ขึ้นระดับสายตานะครับ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกอย่างช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกอย่างช้าๆ อมปากคาบ ปิดปากให้สนิท แล้วค่อยๆดูดลูกบอลให้ลอยค้าง ค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วิ หรือเท่าที่สามารถทำได้ จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกอย่างช้าๆ ทำซ้ำ ห้ารอบต่อชุด ทำวันละ สามถึงห้า ชุดต่อวัน หรือทำได้ในทุกๆชั่วโมงเลยนะครับ
ว้าว ดูไม่ยากเลยค่ะ แล้วข้อห้ามข้อควรระวังมีอะไรบ้างคะ
ครับ ในส่วนของข้อห้ามข้อควรระวังในการใช้เครื่อง Triflow มีดังนี้ครับ หนึ่ง การติดเชื้อเฉียบพลันทางระบบหายใจ สอง การไอเป็นเลือด สาม ความดันโลหิตสูงชนิดที่ควบคุมไม่ได้ สี่ มีภาวะลมในช่องเยื่อหุ้มปอด ห้า โรคหลอดเลือดโป่งพอง หก มีอาการแน่นหน้าอกหรือไม่สบายท้อง เจ็ด มีการบกพร่องด้านการรับรู้และการสื่อสาร หรือไม่สามารถให้ความร่วมมือได้ และ แปด มีอาการปวดแผลผ่าตัดบริเวณทรวงอกหรือช่องท้องที่ส่งผลต่อการหายใจ
ดังนั้นคุณผู้ชมควรศึกษาข้อห้ามข้อควรระวังของการใช้ Triflow เพราะหากใช้ผิดวิธีอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนขณะฝึกหรือหลังการฝึกได้ค่ะ
หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากคลิปการบริหารการหายใจด้วยเครื่อง Triflow กันนะครับ
เมื่อชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพจ YouTube Channel งานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลราชวิถีด้วยนะคะ